สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนเดินทางกลับไปยังช่วงเวลาหนึ่งในสามก๊ก ช่วงเวลาที่ไม่มีเสียงดาบ ไม่มีเสียงม้า ไม่มีเสียงกองทัพนับหมื่น สิ่งที่มีอยู่มีเพียงกำแพงเมืองที่เงียบสงัด และชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนยอดกำแพง เคาะพิณเบาๆ ชายที่ชื่อขงเบ้ง เหตุการณ์นี้หลายคนเคยได้ยิน แต่ผมอยากให้คุณฟังอีกครั้ง ด้วยหัวใจของคนที่กำลังเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาอันลึกที่สุดของมนุษย์ เพราะวันนี้สิ่งที่ขงเบ้งทำบนกำแพงเมือง ไม่ใช่แค่กลยุทธ์หนีตาย แต่เป็นบทเรียนทางจิตวิทยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่งของโลก มันคือการใช้ความกลัวของศัตรูเล่นงานศัตรูเอง โดยไม่ต้องยกทัพแม้แต่นายเดียว ลองจินตนาการภาพนั้น เมืองว่างเปล่า ไม่มีเสียงผู้คน ไม่มีทหาร ไม่มีควันไฟ มันช่างเงียบเสียจนศัตรูคิดว่าต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ เพราะในสงครามไม่มีใครยอมปล่อยเมืองทั้งเมืองให้ว่างเปล่า ยกเว้นคนที่มั่นใจอย่างยิ่ง ยกเว้นคนที่อยู่เหนือความกลัว ยกเว้นคนที่ควบคุมจิตใจของคู่ต่อสู้ได้ ขงเบ้งนั่งบนกำแพง สวมชุดขาว เคาะพิณอย่างสงบ แววตานิ่ง เสมือนคนที่ไม่รู้จักคำว่าสั่นไหว ทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขาไม่กลัว แต่เกิดขึ้นเพราะเขารู้ว่าศัตรูนั่นแหละกลัวมากกว่าเขา เรามักคิดว่าคนที่แข็งแกร่งคือคนที่มีพละกำลัง แต่ในโลกความจริง คนที่ควบคุมความกลัวได้ต่างหาก คือผู้ชนะที่แท้จริง และคนที่รู้จักใช้ความกลัวของอีกฝ่ายเป็นอาวุธ นั่นคือผู้ที่อยู่เหนือเกมทั้งหมด ขงเบ้งรู้อยู่แล้วว่าซิมอี้ไม่ใช่คนโง่ เขาเป็นนักกลยุทธ์ที่ระมัดระวังจนเกือบมากเกินไป และเพราะความระมัดระวังนี่แหละ คือจุดอ่อนที่แหลมคมที่สุดของเขา เพราะยิ่งคนคิดลึก ยิ่งกลัวสิ่งที่ยังมองไม่เห็น ยิ่งกลัวกับดัก ยิ่งกลัวการถูกหลอก เมื่อขงเบ้งแสดงความสงบแบบไม่มีเหตุผล ความสงบนั้นก็กลายเป็นภัยในสายตาของซิมอี้ทันที นี่คือกฎเหล็กของจิตวิทยามนุษย์ คนเรากลัวในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นในหัวมากกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเสมอ ความกลัวที่ไม่ได้มีตัวตนจริงทำลายสติได้รุนแรงยิ่งกว่าอาวุธใดๆ และนั่นคือสิ่งที่สิงอี้พลาด เขาเชื่อในความกลัวของตัวเองมากกว่าความจริงตรงหน้า เราทุกคนก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน บางครั้งเรากลัวสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง บางครั้งเราหนีจากสถานการณ์ที่เราชนะได้ตั้งแต่ต้น บางครั้งเราแพ้เงาในหัวของเราเอง โดยที่ความจริงแล้ว ตัวเรานั้นแข็งแกร่งกว่าที่คิด ขงเบ้งสอนเราว่า ความกลัวไม่ใช่เรื่องผิด แต่ต้องเรียนรู้ที่จะเห็นว่าความกลัวของอีกฝ่ายทำงานอย่างไร และเรียนรู้ที่จะมองความกลัวของตัวเองด้วยสายตาที่ปราศจากอารมณ์ เพราะเมื่อคุณเข้าใจความกลัว ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือของคนตรงหน้า คุณก็จะสามารถควบคุมผลลัพธ์ของสถานการณ์ได้ทั้งหมด ในชีวิตจริงก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในงาน เจรจา ความสัมพันธ์ หรือธุรกิจ ผู้ที่ควบคุมบรรยากาศของความกลัวได้ คือผู้ที่คุมเกมได้ คนที่นิ่งกว่า คนที่อ่านใจคน คนที่ไม่แสดงความตื่นตระหนก คนที่รู้ว่าความเงียบบางครั้งดังกว่าคำพูดพันประโยค ขงเบ้งนั่งบนกำแพง ใช้ความเงียบทำให้กองทัพนับแสนลังเล ใช้ท่าทีสงบทำให้ศัตรูสับสน ใช้เมืองร้างทั้งเมืองเป็นภาพลวงตาที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์สามก๊ก เขาหลอกศัตรูด้วยสภาวะทางจิตใจ ไม่ใช่ด้วยตัวเลข ไม่ใช่ด้วยกำลังทหาร แต่ด้วยความจริงง่ายๆข้อเดียว มนุษย์กลัวสิ่งที่ไม่เข้าใจเสมอ และในวันที่เราเข้าใจจิตวิทยานี้ เราก็เริ่มเข้าใจโลก เริ่มเข้าใจผู้คน เริ่มเข้าใจตัวเอง และเริ่มรู้ว่าในหลายๆ ครั้ง ชัยชนะไม่ได้ต้องการพละกำลัง ไม่ได้ต้องการจำนวน ไม่ได้ต้องการการเผชิญหน้า แต่ต้องการเพียงความสงบที่มั่นคงอยู่ภายในใจ สงบพอที่จะทำให้คนที่อยู่ตรงหน้าสั่นไหว ขงเบ้งรู้ดีว่าในสงครามนั้นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนที่ถือดาบ แต่คือความคิดที่สั่นคลอนใจของเราเอง เมื่อเขานั่งบนกำแพงเมืองง่ออย่างสงบนิ่ง ดีดพิณท่ามกลางความเงียบว่างของเมืองที่ไร้ผู้คน มันไม่ใช่เพราะเขาอยากโอ้อวดปัญญา แต่เพราะเขาต้องการทำสงครามกับสิ่งที่มองไม่เห็น นั่นคือจิตของศัตรู ซึ่งลื่นไหลเหมือนน้ำและสั่นสะเทือนได้ง่ายยิ่งกว่าคลื่นลมบนภูผาสูง ในขณะที่สุมาอี้ยกทัพใหญ่บุกมาเต็มกำลัง สิ่งที่เขาคิดว่าตนเองอ่านออกทั้งหมด ถูกพังทลายเพียงเพราะภาพที่เห็นเบื้องหน้า เมืองร้างแต่มีขงเบ้งเพียงคนเดียว และขงเบ้งกลับไม่หนี ความขัดแย้งนี้เองที่ทำลายความมั่นใจของสุมาอี้ยิ่งกว่าอาวุธใด ๆ เพราะมนุษย์เมื่อเจอสิ่งที่ผิดธรรมชาติจะเริ่มระแวง เมื่อเจอสิ่งที่เหนือความคาดหมายจะเริ่มกลัว และเมื่อสมองตีความไม่ได้จะเริ่มถอย นี่คือจุดที่ขงเบ้งชนะโดยไม่ต้องรบ เขาไม่ได้หลอกตา เขาหลอกใจ สุมาอี้ไม่ได้กลัวขงเบ้ง เขากลัวสิ่งที่ขงเบ้งอาจซ่อนไว้ เขากลัวกับดักที่ยังไม่เห็น เขากลัวสิ่งที่ยังไม่เกิด และสุดท้ายเขากลัวตัวเอง ตรงนี้คือแก่นแท้ของจิตวิทยาการรบ ไม่ใช่การทำให้ศัตรูเจ็บ แต่คือทำให้ศัตรูคิดผิด หลายครั้งในชีวิตคนเราแพ้แบบเดียวกับสุมาอี้ ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเราปล่อยให้ความคิดของตัวเองสร้างเมืองร้างในใจ ที่เต็มไปด้วยความกลัวโดยไร้เหตุผล กลัวโอกาส กลัวความล้มเหลวที่ยังไม่เกิด กลัวความคิดของคนอื่น กลัวภาพลวงที่เราเองสร้างขึ้น และยิ่งเรากลัวมากเท่าไหร่ เรายิ่งถอยมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ขงเบ้งสอนบางอย่างที่มนุษย์ยุคปัจจุบันยังไม่เข้าใจ คือ ความสงบคือดาบ และความนิ่งคือกำแพง คนที่คุมใจได้ คุมสถานการณ์ได้ คนที่อ่านใจศัตรูได้ไม่ต้องใช้กำลัง คนที่เข้าใจความกลัวก็สามารถใช้มันเป็นอาวุธ ขงเบ้งไม่ได้ชนะสุมาอี้ด้วยไหวพริบเพียงอย่างเดียว แต่ชนะด้วยสิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่กล้าสัมผัส ความเงียบ ความว่าง และความนิ่ง ที่แปรสภาพเป็นพลังที่มองไม่เห็น แต่มีน้ำหนักมากพอจะทำให้กองทัพนับหมื่นหยุดนิ่งราวกับถูกคำสาป เขารู้ดีว่ามนุษย์ทุกคนแม้จะฉลาดเพียงใด ก็ยังเป็นทาสของภาพลวงที่ตนเองสร้างขึ้น เมื่อใดก็ตามที่ความกลัวเริ่มทำงาน มนุษย์จะไม่คิดเป็นเส้นตรงที่ต่อไป แต่จะคิดเป็นวงเวียน คิดวนซ้ำ คิดไกลเกินจริง ตีความท่าทีเล็กๆ เป็นกับดักใหญ่ คิดว่าความเงียบคือการเตรียมโจมตี และคิดว่าความนิ่งคือความมั่นใจที่เหนือกว่าตน ขงเบ้งเข้าใจกลไกนี้เหมือนเห็นทะลุจิตมนุษย์ เขาจึงไม่จำเป็นต้องมีทหารในเมือง ไม่จำเป็นต้องมีอาวุธใด ๆ สิ่งที่เขาทำคือทำให้ความคิดของศัตรูกลายเป็นอาวุธที่หันกลับมาทิ่มแทงตัวเอง สุมาอี้คือตัวอย่างของคนที่แพ้ศัตรูจริง ๆ เพียงครั้งเดียว แต่แพ้ใจตัวเองนับพันครั้งระหว่างการเดินทัพ เขาไม่กลัวขงเบ้ง แต่กลัวความเป็นไปได้ที่ตัวเองสร้างขึ้น มนุษย์วันนี้ก็ไม่ต่างกัน หลายคนไม่พังเพราะความจริง แต่พังเพราะความคิดที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง ความกลัวที่ไม่มีหลักฐาน ความกังวลที่ยังไม่เกิด ความพ่ายแพ้ที่จินตนาการล่วงหน้า ความกดดันที่สร้างขึ้นเอง และเสียงในหัวที่ดังยิ่งกว่าเสียงโลกภายนอก คนจำนวนมากจึงหยุดเดิน ทั้งที่ถนนว่างเปล่าเหมือนเมืองร้างของขงเบ้ง ไม่มีดัก ไม่มีกับดัก ไม่มีศัตรู มีเพียงภาพลวงที่ตนเองปล่อยให้เติบโตจนใหญ่กว่าความจริง นี่คือปรัชญาที่ซ่อนอยู่ในกลยุทธ์เมืองร้าง มันไม่ใช่แค่การทำให้ศัตรูถอย แต่คือบทเรียนเกี่ยวกับการจัดการความกลัวของมนุษย์ ขงเบ้งกำลังบอกเราว่า ใครก็ตามที่ควบคุมความนิ่งในใจได้ คือผู้ที่ควบคุมสนามรบทั้งสนาม ไม่ว่าจะเป็นสนามรบของสามก๊กหรือสนามรบในชีวิตจริงก็ตาม เขากำลังเตือนให้เราเห็นว่า คนที่ดูอันตรายที่สุด ไม่ใช่คนที่ทำเสียงดัง ไม่ใช่คนที่อวดแสนยานุภาพ ไม่ใช่คนที่แสดงพลังให้เห็นตรงหน้า แต่คือคนที่เงียบ คนที่นิ่ง คนที่ใจไม่หวั่นแม้ยามเผชิญหน้ากับความตาย เพราะคนที่นิ่งได้คือคนที่ไม่ให้ความกลัวมาควบคุมความคิด และคนที่ไม่ถูกความคิดควบคุม คือคนที่โลกควบคุมไม่ได้ นี่คือความลับของขงเบ้งบนกำแพงเมืองง่อ เขาไม่ต้องรบ เพราะศัตรูรบกับตัวเองจนหมดแรง เขาไม่ต้องหนี เพราะความกลัวของศัตรูผลักกองทัพออกไปให้เอง เขาไม่ต้องตะโกน เพราะความเงียบของเขาดังพอจะสั่นหัวใจคนเป็นหมื่น และท้ายที่สุด ชัยชนะครั้งนั้นไม่ได้เกิดจากพิณที่บรรเลง ไม่ได้เกิดจากกำแพงที่สูง ไม่ได้เกิดจากทหารที่ซ่อนอยู่ในเงา แต่เกิดจากการเข้าใจหัวใจมนุษย์อย่างลึกที่สุด ขงเบ้งกำลังสอนเราว่า ความเงียบที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่ความเงียบเพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่คือความเงียบของคนที่รู้ทุกอย่าง แล้วเลือกจะไม่พูด คนที่เข้าใจสถานการณ์ลึกพอจนไม่ต้องอธิบาย คนที่รู้ว่าศัตรูจะทำลายตัวเองด้วยความคิดของเขาเอง เร็วกว่าที่ดาบใดจะฟาดฟันได้ นี่คือระดับของปัญญาที่ไม่ต้องเปลืองแรง แต่ชนะด้วยความเข้าใจมนุษย์ในระดับที่เหนือกว่ามาก และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ยังไม่เคยแตะ เพราะเราถูกโลกสอนให้เร่งรีบ ตอบโต้เร็ว แสดงพลังให้เห็นทันที โต้กลับทันทีที่มีคนท้าทาย เพราะกลัวว่าถ้าไม่ตอบเราจะดูอ่อนแอ เราจะดูแพ้ แต่ความจริงคือ คนที่ตอบเร็วที่สุด มักเป็นคนที่ถูกความกลัวลากให้เคลื่อนไหวโดยไม่ทันคิด ส่วนคนที่นิ่งได้นานที่สุด คือคนที่ควบคุมสนามได้มากที่สุด เหมือนขงเบ้งบนกำแพงเมืองหง่อที่นิ่งจนกองทัพนับหมื่นต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่คือกับดักหรือความตายที่มองไม่เห็น และเมื่อคำถามนั้นเกิดขึ้นในใจของซูมาอี้ สิ่งที่ถูกสั่นไหวไม่ใช่ทัพ ไม่ใช่ม้า ไม่ใช่อาวุธ แต่มันคือความมั่นใจลึกๆในใจของเขาเอง ความมั่นใจที่เคยแข็งแรง กลายเป็นเงาที่บางจนแตะก็สลาย เราทุกคนมีซูมาอี้ซ่อนอยู่ในใจเสมอ ซูมาอี้คือด้านที่คิดมากเกินเหตุ ด้านที่ตีความทุกอย่างเป็นภัย ด้านที่เชื่อว่าเรากำลังจะพลาด ด้านที่สร้างปัญหาขึ้นมาเองก่อนที่ปัญหาจะเกิดจริง ๆ ด้านที่หยุดเราจากการเดินหน้า ทั้งที่เส้นทางว่างเหมือนเมืองร้าง ในวันที่ขงเบ้งนั่งดีดพิณคนเดียว สุมาอี้ในใจเราทำให้เรากลัวแม้ในวันที่ไม่มีอะไรให้กลัว ทำให้เราถอยแม้ในวันที่ไม่ควรถอย ทำให้เรายอมแพ้แม้ในวันที่ยังไม่เริ่มสู้ มันทำงานเหมือนสติหลอนๆที่มาจากจินตนาการของเราเอง และขงเบ้งออกมาเตือนเราจากเรื่องสามก๊กว่า หากเราไม่รู้จักควบคุมสุมาอี้ในใจตัวเอง เราจะถอยจากชัยชนะที่เป็นของเราเองไปตลอดชีวิต แต่ขงเบ้งทำสิ่งหนึ่งที่คนทั่วไปทำไม่เป็น เขาใช้ความนิ่งเป็นดาบ ใช้ความสงบเป็นทัพ ใช้ความว่างเป็นเกราะ เขาไม่ได้เอาชนะด้วยการเพิ่มพลัง แต่ชนะด้วยการลดทุกอย่างลง ลดเสียง ลดการเคลื่อนไหว ลดความวุ่นวาย จนเหลือเพียงตัวตนที่ชัดเจนที่สุด เขานั่งนิ่ง ๆ บนกำแพงเหมือนคนที่ไม่มีอะไรให้กลัว ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เขามีมากกว่าทุกคนในสนามรบนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เขานิ่งได้ไม่ใช่ความกล้าบ้าบิ่น แต่คือความเข้าใจมนุษย์แบบลึกเกินกว่าศัตรูจะทันคิด ความเข้าใจว่าศัตรูที่แท้จริงของมนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่คือสิ่งที่อยู่ในหัวของเขาเอง และนี่คือสิ่งที่เราสามารถพกใช้ในชีวิตประจำวันได้ทันที ยามที่เรากำลังถูกกดดัน ถูกท้าทาย ถูกพูดถึง ถูกวิจารณ์ ถูกจับตามอง สิ่งแรกที่เรามักทำคือการตอบโต้อย่างเร็วที่สุด แต่สิ่งที่ขงเบ้งกำลังสอนคือ อย่ารีบแสดงพลัง จนกว่าคุณจะแน่ใจว่าคุณกำลังใช้พลัง ไม่ใช่กำลังใช้ความกลัวมาเป็นข้ออ้าง คนที่ชนะยืนอยู่ในสนามรบได้ ไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุด แต่คือคนที่ใจไม่ถูกสั่นด้วยเสียงของศัตรู คนที่ควบคุมลมหายใจของตัวเองได้ คือคนที่ควบคุมอารมณ์ของคู่แข่งได้ และเมื่อคุณควบคุมอารมณ์คู่แข่งได้ คุณคือผู้นำสนามรบโดยอัตโนมัติ แม้คุณจะมีแค่พิณหนึ่งตัวเหมือนขงเบ้งก็ตาม เพราะสุดท้ายในโลกใบนี้ อาวุธที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่กำลัง ไม่ใช่ความเร็ว ไม่ใช่จำนวน แต่อยู่ที่ใครควบคุมใจได้ก่อน และเมื่อคุณควบคุมใจตัวเองได้ คนที่อยู่ตรงข้ามคุณ เขาจะเริ่มสงสัยตัวเองเหมือนซูมาอี้ เขาจะเริ่มจินตนาการภัยที่ไม่มีจริง เขาจะเริ่มถอยจากคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร นี่คือความจริงของจิตวิทยาเชิงลึกที่โลกนี้ยังใช้กันอยู่ทุกวัน โดยเฉพาะคนที่อยู่ระดับสูง คนที่นำทีม คนที่เจรจา คนที่คุมองค์กร พวกเขาไม่ชนะด้วยความดัง พวกเขาชนะด้วยความนิ่ง ขงเบ้งบนกำแพงเมืองงอไม่เพียงเล่นงานความกลัวของสุมาอี้เท่านั้น แต่ยังเผยให้เห็นกฎเงียบของโลก กฎที่ผู้คนในชีวิตจริงจำนวนมากไม่เคยเข้าใจ คือความจริงที่ว่า มนุษย์ไม่ได้กลัวสิ่งที่เห็น แต่มักจะกลัวสิ่งที่คิดว่าตัวเองกำลังมองเห็น และบ่อยครั้ง สิ่งที่เราคิดว่ากำลังจะเกิดขึ้น มันรุนแรงกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเสมอ ความลับของกลยุทธ์เมืองร้างจึงไม่ใช่การทำตัวลึกลับ แต่คือการเปิดพื้นที่ว่างให้ความคิดของฝ่ายตรงข้ามทำร้ายเขาเอง ลองมองชีวิตจริง คุณเคยเจอไหม เวลาเราเงียบ คนอื่นกลับคิดไปไกล เวลาเรานิ่ง คนอื่นกลับตีความว่าเรากำลังเตรียมอะไรสักอย่าง เวลาเราไม่ตอบโต้ คนที่ทำให้เราโกรธกลับกังวลมากกว่าเดิม นั่นเพราะธรรมชาติของมนุษย์ไม่สามารถทนอยู่กับช่องว่างได้ เขาจะต้องพยายามเติมอะไรสักอย่างลงไปเสมอ และสิ่งที่เขาเติมลงไปก็คือ ความคิด ความกลัว และภาพลวงที่เขาสร้างขึ้นเอง สุมาอี้กลัวไม่ใช่เพราะขงเบ้งมีอะไร แต่เพราะขงเบ้งไม่ทำอะไรเลย นั่นต่างหากที่ทำให้สมองของเขาต้องทำงานอย่างหนัก เพื่ออธิบายความผิดปกติที่อยู่ตรงหน้า เมื่อสมองพยายามอธิบายสิ่งที่ไม่มีคำตอบ ความกลัวจะค่อยๆก่อตัวขึ้น เมื่อความกลัวก่อตัวขึ้น ความมั่นใจก็จะสั่นคลอน และเมื่อความมั่นใจสั่นคลอน การตัดสินใจก็จะผิดพลาดทันที และนี่คือเหตุผลที่ขงเบ้งชนะ เพราะเขาไม่ได้ต่อสู้กับกำลังรบของสุมาอี้ เขาต่อสู้กับหัวใจของสุมาอี้ เขาใช้ความว่างเปล่าเป็นสนามรบ ใช้ความเงียบเป็นกับดัก ใช้ความนิ่งเป็นอาวุธ ถ้าคุณมองให้ลึกลงไป มันคือศิลปะแห่งการปกครองจิตใจคนในระดับสูงสุด เป็นระดับที่แม่ทัพส่วนใหญ่ไม่มีวันฝึกได้ และเป็นระดับที่ผู้นำยุคปัจจุบันจำนวนมากยังเข้าไม่ถึง เพราะเราทุกคนถูกฝึกมาให้แสดงออกเพื่อเอาชนะ ไม่เคยมีใครบอกให้เรานิ่งเพื่อควบคุมเหตุการณ์ เราถูกฝึกให้รีบทำ รีบตอบ รีบแก้ไข เรากลัวจะช้า กลัวจะพลาด กลัวจะตกขบวน แต่เราลืมไปว่าความนิ่งบางครั้งไม่ได้หมายถึงความช้า แต่มันหมายถึงการดึงอำนาจกลับมาอยู่ในมือของเราโดยไม่ต้องออกแรง ในปัจจุบันคนที่คุมห้องประชุมได้ไม่ใช่คนที่พูดดังที่สุด แต่คือคนที่ฟังเป็นและพูดเท่าที่จำเป็น คนที่คุมสถานการณ์ได้ไม่ใช่คนที่ตอบเร็วที่สุด แต่คือคนที่ตอบด้วยใจที่มั่นคงที่สุด คนที่คุมเกมได้ไม่ใช่คนที่ใช้พลังมากที่สุด แต่คือคนที่ใช้ความขัดแย้งในหัวของฝ่ายตรงข้ามให้ทำงานแทนเขา เหมือนที่ขงเบ้งทำในวันนั้น สุขุม เยือกเย็น ควบคุมจังหวะ ไม่ใช่อ่อนแอ แต่คือการเข้าใจว่าชัยชนะบางครั้งไม่ได้มาจากการบุก แต่เกิดขึ้นจากการปล่อยให้เขากลัวในความนิ่งของเรา ชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที ถ้าคุณเริ่มเข้าใจกฎนี้ เพราะคนที่ใช้ความนิ่งเป็นอาวุธ จะไม่มีวันถูกลากเข้าสู่เกมของใคร เขาจะเป็นคนกำหนดเกมเสมอ และที่สำคัญ คุณจะไม่ต้องใช้กำลังมากเท่าที่คิด เพราะขงเบ้งกำลังบอกว่าศัตรูที่ฉลาดแค่ไหนก็หนีไม่พ้นความคิดของตัวเอง ขงเบ้งบนกำแพงเมืองง่อคือภาพแทนของความจริงที่มนุษย์ไม่อยากยอมรับที่สุด ว่าเราพ่ายแพ้ให้กับใจของตัวเอง มากกว่าพ่ายแพ้ให้กับศัตรูจริง ๆ เสียอีก ซูมาอี้ไม่ได้ถอยเพราะขงเบ้งมีอำนาจลึกลับ แต่ถอยเพราะเขาไม่อาจรับมือกับความเป็นไปได้ที่หัวใจของเขาสร้างขึ้นมาเองได้ ความคิดที่เตลิดไปไกล ความกลัวที่ขยายตัวในความเงียบ และความสั่นคลอนที่เกิดขึ้นในจังหวะที่เขาไม่เข้าใจว่าศัตรูกำลังทำอะไร นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาผิดพลาด ไม่ใช่ขงเบ้ง แต่เป็นตัวเขาเอง และในชีวิตของเรา ความกลัวที่เป็นภาพลวงนี้ก็ทำงานอยู่ทุกวัน เรากลัวสิ่งที่ยังไม่เกิด กลัวคำพูดของคนที่ยังไม่พูด กลัวการสูญเสียที่ยังไม่มา กลัวโอกาสที่ยังไม่พลาด แต่สิ่งที่แปลกที่สุดคือ เรามักยอมถอยทั้งที่ไม่มีศัตรูอยู่ตรงหน้า เรามักหยุดเดินทั้งที่ถนนว่างเปล่า เรามักพ่ายแพ้ทั้งที่ยังไม่เริ่มรบ นี่คือเหตุผลว่าทำไมปรัชญาของขงเบ้งจึงยังใช้ได้ในโลกปัจจุบัน เพราะมันไม่ใช่เรื่องสงคราม แต่คือเรื่องการรู้เท่าทันใจตัวเอง หากคุณเข้าใจบทเรียนจากเมืองร้าง คุณจะรู้ว่าพลังที่แท้จริง ไม่ใช่การแสดง แต่คือการเลือกที่จะไม่แสดง ไม่ใช่การใช้กำลัง แต่คือการใช้ความนิ่ง ไม่ใช่การตอบโต้ แต่คือการเลือกจังหวะ ไม่ใช่การทำเสียงดังให้คนเชื่อ แต่คือการทำให้เขากลัวในสิ่งที่เขาไม่รู้ ไม่เข้าใจ และอธิบายไม่ได้ ความนิ่งของคุณจึงกลายเป็นคำพูดประเภทหนึ่ง คำพูดที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันเกิดขึ้นในหัวใจของคนฟัง ไม่ใช่ในปากของคุณ นี่คือศิลปะของการควบคุมสถานการณ์ โดยไม่แตะต้องสถานการณ์ ศิลปะของการใช้ความคิดของอีกฝ่ายเป็นอาวุธ ศิลปะของการชนะโดยไม่ต้องลงดาบ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนทันทีที่คุณใช้ศาสตร์นี้เป็น เพราะคุณจะไม่รีบตอบ คุณจะไม่รีบโต้ คุณจะไม่รีบเคลื่อนไหว คุณจะเรียนรู้จังหวะ เล่นกับความสงสัย และใช้ความนิ่งเป็นสนามรบที่คนอื่นไม่ถนัด และสุดท้ายเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะมองเห็นว่าชัยชนะในชีวิตหลายครั้ง ไม่ได้ต้องการให้เราแข็งแกร่งขึ้น แต่ต้องการให้เรานิ่งขึ้น ต้องการให้เรามั่นคงในใจ ไม่ถูกลากไปตามอารมณ์ของใคร ไม่ถูกกดดันด้วยความเร่ง ไม่ถูกปั่นด้วยความกลัว แต่เป็นผู้ที่เดินอย่างมีสติ มั่นใจ สงบ และสั่งสมพลังจากภายใน จนความนิ่งของคุณกลายเป็นเกราะ และความใจแข็งของคุณกลายเป็นคมดาบ ขงเบ้งตะวังบอกเราว่า ผู้ที่คุมใจได้คือผู้ที่คุมเกมได้ ผู้ที่คุมเกมได้คือผู้ที่ไม่จำเป็นต้องรบ และวันนี้ไม่ว่าเกมชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือความฝันที่กำลังตามหา จงจำไว้เสมอว่าศัตรูที่อันตรายที่สุดยังคงเป็นความกลัวที่คุณสร้างเอง แต่ถ้าคุณกล้าเผชิญหน้า จัดการและนิ่งพอที่จะมองมันอย่างตรงไปตรงมา คุณจะพบว่ามันไม่เคยมีอำนาจเหนือคุณเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะสุดท้ายผู้ที่ชนะจริง ๆ ไม่ใช่คนที่ทำให้คนอื่นถอย แต่คือคนที่ไม่ปล่อยให้ใจของตัวเองทำให้ถอย ขอบคุณทุกคนที่รับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปของปัญญาแห่งสามก๊กบนเส้นทางชีวิตของเรา